เรื่องราวของนางสิริมาหญิงโสเภณีได้บรรลุโสดาบัน อัตตกโถจาร หลังจากนั้นเธอก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารตามกำลังบุญและบาป ก็ไปเกิดเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรสารพัดไปเรื่อยๆอย่าลืมบุญกับบาปก็ดีเนี่ยเวลาจะให้ผลก็ต้อง มีเวลาทำงานเหมือนกัน บุญจะให้ผลบุญก็ต้องมีเวลาทำงานของบุญ บาปเวลาจะให้ผลก็มีเวลาทำงานของบาป เหมือนโรคจะเกิดในกายเนี่ยมันก็ต้องมีเวลาทำงานของเชื้อโรค ยาที่จะเข้าไปรักษาโรคก็ต้องมีเวลาทำงานของยา บุญบาปก็ในทำนองเดียวกัน เพราะฉะนั้นบางทีเราทำบุญตรงนี้เอ๊ะทำไมไม่ส่งผลปุ๊บปั๊บ เราดันตายก่อนเงี้ย คือบางทีมันก็ต้องมีระยะเวลาให้บุญทำงาน เลยทำบาปเขาทำชั่วอย่างเงี้ยมันน่าจะส่งผลปุ๊บปั๊บ บาปก็ต้องขอเวลาทำงานเหมือนกัน จนกระทั่งมันเต็มที่ถึงจะส่งผลได้มันเป็นอย่างนี้นะ จนกระทั่งหญิงงามเมืองอดีตพ่อค้าหนุ่มเจ้าชู้ ได้มาเกิดเป็นหญิงที่มีลักษณะงดงาม หมายความปรารถนาของเธอมาสำเร็จตรงนี้แล้ว แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหญิงงามเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุด และมีค่าตัวแพงที่สุด ยังไม่ใช่พบ สิริมานะ ก่อนนี้ บุญตรงนี้มาส่งผลในระดับตรงนี้ละเป็นหญิงงามเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดมีค่าตัวแพงที่สุด คืองามเป็นนางงามเมือง ด้วยความงามและความดังของเธอ ทำให้ลูกค้าที่ร่ำรวยมีชาติตระกูลสูงในระดับคฤหบดีขุนนางรวมถึงเชื้อพระวงศ์มาใช้บริการ ชื่อเสียงของนางน่ะโด่งดังไปจนกระทั่งไปเข้าหูเจ้าชายที่เป็นรัชทายาท เจ้าชายจึงได้แอบปลอมตัวมาเที่ยว แล้วก็ใช้บริการของหญิงงามเมืองคนนี้ เจ้าชายมาเลย เล่นอธิษฐานอย่างนั้นนี่ จนในที่สุดก็ได้ ตกหลุมรักนางจนถอนตัวไม่ขึ้นเลย พอตกหลุมรัก ถอนตัวไม่ขึ้นทำไง ได้รับตัวนางเข้าไปพักอยู่ในวังด้วยกัน วังกว้างมีหลายห้องอะไรต่าง แต่ว่านัตถิโลเกละโหนามะ ความลับไม่มีในโลก ข่าวของเจ้าชายก็ได้รู้ไปถึงพระราชาผู้เป็นพระราชบิดา ท่านก็รู้สึกเป็นห่วง พระเจ้าชายจะติดใจหญิงงามเมืองคนนี้มากเกินไปซะแล้วล่ะ อาจจะทำให้เสียโอกาสในการขึ้นครองราชย์ในเบื้องหน้า จึงได้ไปสู่ขอเจ้าหญิงอีกเมืองหนึ่งที่มีชาติตระกูลเสมอกันมาเป็นพระชายา ดูเจ้าหญิงเมืองหนึ่งเธอสวยสง่างามทีเดียวแหละ กาลเวลาผ่านไปไม่นาน พระราชาก็ได้สวรรคตลง ล้วนตายหมด ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายหรือไม่ใช่หญิงใช่ชาย ตายหมด ล้วนแก่ล้วนเจ็บล้วนตาย เนี่ยพระราชามหากษัตริย์ถึงยาจกบริโภคตายหมด ความตายนี่นะ ไม่เป็นความประสงค์ของเราเลย แล้วก็ไม่ควรจะเป็นความประสงค์ของใครด้วย พูดจริงไม่อยากตายอ่ะ เจ้าชายหนุ่มก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดา พระชายาก็ได้รับการอภิเษกขึ้นเป็นอัครมเหสี ส่วนหญิงงามเมืองคนนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นนางสนมเอก เธอมีความทะเยอทะยานและมีความริษยามาก อยากจะเป็นอัครมเหสีเสียเอง คิดอยู่ในใจ ความคิดจึงขยายมาสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเธอเป็นอย่างนี้ เธอจึงวางแผน โดยส่งคนรับใช้ที่ไว้ใจได้ ของตน เข้าไปเป็นนางกำนัลในตำหนักของอัครมเหสี ต่อมาไม่นานนางกำนัลคนนั้นก็ได้เข้าไปทำการประจบประแจง จนเป็นที่รักใคร่และไว้ใจของอัครมเหสี จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคนรับใช้ใกล้ชิดประจำพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนั้น นางสนมเอก จึงใช้ให้นางกำนัลคนนั้นใส่ยาพิษที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรสลงไปในอาหารวันละนิด ในสุดพระ อัครมเหสีก็ล้มป่วยด้วยโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเธอก็ต้องมีวิบากกรรม และก็สิ้นพระชนในที่สุด ล้วนตายหมด ตายธรรมดาก็มีตายไม่ธรรมดาก็มีตายหมด เมื่อสิ้นอัครมเหสีไปแล้ว พระราชาก็โศกเศร้าเสียใจไปเดี๋ยวเดียว ก็มีอาการ อยากแต่งตั้งนางสนมเอกเป็นอัครมเหสีแทน พระราชามีอาการ ก็ทำให้เหล่าเสนามาตย์มีอาการเหมือนกัน ได้ทูลทัดทานโดยให้เหตุผลว่า ชาติตระกูลของนางนั้นไม่เหมาะสมเพราะมาจากอาชีพหญิงงามเมือง เห็นไหมต่างก็มีอาการด้วยกัน ซึ่งเกรงว่าจะเสียขัตติยราชประเพณี และประชาชนอาจจะไม่ยอมรับ เราเสนามาตย์จึงพร้อมใจกันไปสู่ขอราชธิดาของอีกเมืองหนึ่ง เพื่ออภิเษกกับพระราชาสืบไป นางสนมเอก เมื่อไปได้เป็นอัครมเหสี ก็เกิดความคับแค้นใจ แล้วก็ตรอมใจตาย เธอตายเพราะเธอตรอมบุญเธอไม่ถึง เมื่อละจากอัตภาพนั้นแล้วก็ได้ไปเวียนว่ายตายเกิด เสวยผลบุญบาปของตน ซึ่งความจริงแล้วเธอต้องไปมหานรก เพราะได้กระทำบาปเอาไว้ แต่เพราะบุญที่เคยทำไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า อุ้มเอาไว้ จึงยังไม่ต้องไปอบาย เห็นไหมทำบุญกับพระนี่มันดีอย่างนี้นะ ทำบุญกับพระไว้ก่อนเถิด คือใส่บาตรพระหรือทำบุญกับพระนี่เป็นของสากลนะ ทุกคนทำได้ ถ้าได้ทำ ทำไปเถอะไม่ได้แต่บุญไม่มีบาปหรอก อย่าไปคิดมาก เพราะพระนี่เป็นผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร ท่านทำพระนิพพานให้แจ้ง วัตถุประสงค์ของท่านสูงส่ง จนมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ นางได้มาเกิดเป็นหญิงในตระกูลโสเพณีในกรุงราชคฤห์ หมดสิทธิ์ไปอบายนะ เพราะบุญอุ้มเอาไว้ เป็นผู้ที่มีลักษณะงดงามและก็เป็นที่รักที่พอใจของมหาชนทั้งหลาย นางได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหญิงงามเมืองสืบทอดจากมารดาของเธอ และก็มีค่าตัวแพงที่สุดคือละ 1,000 กหาปณะ ก็คือมาเป็นสิริมานั่นแหละ จนกระทั่งในที่สุดได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน การที่นางต้องมาเป็นหญิงงามเมืองที่มีลักษณะงดงามที่สุด มีชื่อเสียงที่สุดและมีรายได้ดีที่สุดก็เพราะแรงอธิษฐาน ที่เคยได้ทำบุญไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้น และการที่นางอุตราได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับนาง จนกระทั่งนางได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพราะ บุญที่นางได้เคยเป็นกัลยาณมิตรให้กันและกันมาก่อน ในชาติที่ถึงสองเป็นหญิงโสเภณีและก็ได้ชวนกันถวายภัตตาหารกับพระปัจเจกพุทธเจ้า การที่นางต้องอายุสั้นและป่วยตายตั้งแต่ยังสาว ก็เพราะกรรมที่เคยให้นางกำนัลวางยาพิษอัครมเหสีของพระราชาพระองค์นั้นจนตาย ส่วนภิกษุผู้หลงใหลในความงามของนางสิริมานั้นก็คือ พระราชาผู้หลงรักหญิงโสเภณีในครั้งนั้นนั่นเอง นี่ก็ เป็นเรื่องราวของสิริมา